วันที่1 มีนาคม 2560 46 64โอ้ทำไมหลงหลงลืมลืม <laughs> นิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับนิเคอิเช้าผ่านนะครับ เข้านะครับนี่เราก็มาว่านิเคอิบ่ายต่อนะ เด่นบนเอาด่วนๆเลยนะครับ เพราะวันนี้งานเยอะมาก เด่นบน789012นะ789012ก็จะเหลือ7890นะครับ7890เหลือสัก789นะครับ บนนะเนี่ยบนนะครับ อันนี้เป็นวงกลมบน สำหรับเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง ขอเลือกที่3 4 5นะครับ3 4 5นะครับ บนล่างนะ ขอเลือกที่3กับ4นะครับ3กับ4บนล่างนะครับ ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้คลิป YouTube จะได้ตรงมาดึงมาถึงท่านนะครับ Delivery ถึงส่งถึงบ้านเลยนะครับ YouTube ใคร YouTube มันนะครับ กดติดตามแล้วมันจะมาหาท่านสะดวกขึ้น และท่านก็มีสิทธิ์เลือกที่จะดูคลิปไหนคลิปไหนคลิปไหนได้นะครับ บางทีหุ้นไทยมาท่านไม่ได้เล่นและไม่ได้ลงทุนหุ้นไทย ท่านก็ไม่ต้องไปเปิดดูก็ได้นะครับ หรือไม่ก็จะเปิดดูเล่นๆเพื่อสนับสนุนช่อง VIP ก็ได้นะครับ ให้กำลังใจช่อง VIP นะครับ จดไว้ครบทุกตัวแล้วนะครับ3 4 5นะคราวนี้เรามาหาคู่เจาะนะครับ คู่เจาะอะไรเอ่ย คู่เจาะ นิเคอิบ่าย3 4 5เน้นที่3กับ4นะ3อะไรคะนี่3 6 3 7 3 8 3 9 30 31 32นะครับ สำหรับ4ก็ 40 41 42 46 47 48 49นะครับ สาย4นะ อันนี้สาย3นะครับ สำหรับ5ในตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับใครชอบ5ก็จัดไปนะครับก็จะ50 51 52 56 57 58นะครับเหมือนกันนะครับ6 7 8 9 0 1 2ประมาณนี้นะครับ6 7 8ทำไมหลายตัวจัง จัดไปนะครับเลือกเอานะฮะ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ สาย3นะ36 63 37 73 38 83 39 93 30 03 31 13 32 33สาย4ก็จัดไปนะครับ5ตัวกันขอไปครับ จัดตามนี้นะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับนี่คืออีบ่ายนะครับนี่คืออีบ่ายนะ จดเอาทุกตัวนะครับเพื่อไปเลือกไปเทียบดูนะครับเพื่อไปเลือกไปเทียบดูนะ ครับ อย่างนี้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้วันหวยรัฐบาลออกนะขอให้ทุกท่านรวยๆถูกรางวัลที่1นะครับสำหรับท่านที่ซื้อฉลากนะ ท่านที่ไม่ซื้อฉลากก็อย่าถูกรางวัลที่1นะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ